MU57 นะครับ คันนี้มาพร้อมชุดคีบอ้อย แล้วก็บุ้งกี่ด้านหน้านะครับ ก็เป็นรถศูนย์คูโบต้านะ 31 ชั่วโมงยังไม่เคยใช้งานนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะ เป็นรถ 31 ชั่วโมงนะครับ คันนี้จะเป็นรถ ตัวโชว์นะครับ ตัวโชว์นะ ก็คือไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ เป็นตัวโชว์เฉยๆนะครับ มีบุ้งกี่หน้านะครับ มี ชุดคีบอ้อยนะครับ มีก็คืออุปกรณ์ครบเลยครับ จะคีบก็ได้ จะเป็นบุ้งกี่ก็ได้นะครับ ก็ ใครสนใจใครอยากได้นะ ขายราคามือสองนะครับ สภาพรถใหม่ขายราคามือสองเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าปากคีบอ้อยเขาไม่ได้ใช้งานเป็นยังไง นี่เขาก็จะมีไอ้นั่นด้วยนะครับ มีถังถ่วงด้านหลัง แล้วก็มีเหล็กค้ำนะครับรุ่นนี้ดีนะครับ เวลาจะไปไถไร่นะครับค้ำไว้ถอดออกง่ายเลยนะครับค้ำไว้ถอดออกง่ายเลยนะครับ ก็เป็นชุด เขาเรียกว่ามีรถหนึ่งคันนะครับคีบอ้อยก็ได้ ตัก ยางพาราก็ได้ ทำอะไรได้หมดนะครับ ก็เป็นรถที่อุปกรณ์เยอะมากๆเลยครับอ่ะอันนี้ปากคีบอ้อยเขานะครับ ก็ยังไม่เคยใช้งานนะครับ ยังไม่เคยใช้งานเหมือนกันนี่ถอดมีสลักถอดนะ มีสลักให้ถอดง่าย ๆเลยนะครับ มีสลักให้ถอดมี coupler ด้วยครับเป็น coupler ถอดถอดกึบกึบกึบออกแล้วก็เสร็จนะครับง่ายเลยนะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับ 31 ชั่วโมงยังไม่เคยใช้งานนะครับ เป็นรถใหม่เลยนะ ครับอ่ะนี่ครับอยากเดี๋ยวคุยให้ฟังว่ามันถอดยังไง มี coupler ตรงนี้ครับถอดออกถอดออกได้เลยนะครับอ่ะราคานะครับ 750,000 บาทนะครับ 750,000 บาทนะครับใครสนใจใครอยากได้ด่วนๆเลยนะครับ มีมา 1 คันเท่านั้น มีคันเดียวเท่านั้น ใครที่สั่งหามือสองอยู่ อันนี้รถใหม่เลยนะครับ รถใหม่เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ เป็นรถตัวโชว์นะ 31 ชั่วโมงครับ โชว์ยังไงไม่รู้ โชว์จน 31 ชั่วโมงนะครับ 094 706 4430 นะครับ อ่ะโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ เป็นตัวที่อยากนำเสนอครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวให้อีกทีนะครับ 31 ชั่วโมงนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ